สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3เวลาประมาณเที่ยง 15 เป็นต้นไป วันนี้วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์ สิงห์ดำชอพยัคฆ์พบกับธนันเพชรอนันต์ทอพราน 47 พิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์ คู่ที่2ครับ มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรือง หรือเจ้ารักดินแดงทีเด็ด 99 พบกับทางด้านขจรศักดิ์ศรีโอปอพิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ คู่ที่3ครับชิงแชมป์ว่างรุ่น112 ปอนด์นะครับ วันนี้ต่อปอนด์1โคชสิทธิ์ทัศยาสัตว์ต่อให้เพชรทางด้านเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ 111 ต่อ 112 ปอนด์และปิดท้ายรายการด้วย คู่ส่งแขกครับเพชรเมืองดาบ เพชรภูมิมวยไทย กับเพชรจักรดาวดาวเด่นมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์นะครับ นี่คือคู่มวยในวันนี้ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นสิงห์ดำ มา 111.4 ลดไป 0.4 เพชรอนันต์มา 110.8 ขาดไป 0.2 รักดินแดงมา 119.6 ขาดไป 0.4 ขจรศักดิ์มา 120.4 ลดไป 0.4 คชสิทธิ์นะครับมา 111 ปอนด์เท่าพิกัด เพชรป่าศักดิ์มา 112 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ เพชรเมืองดาบมา 128.8 ขาดไป 0.2 ส่วนทางด้านเพชรจักรดาวมา 129 ปอนด์เท่าพิกัด นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ คู่แรกนั้นสิงห์ดำเป็นต่ออยู่ที่ 32 จะไหลไป 53 แล้วนะครับ รักดินแดงเป็นต่อ 53 คชสิทธิ์เป็นต่อ 54 เพชรเมืองดาบเป็นต่อ 19 นี่คือราคาเรทมวยวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดครับ @PK24 สิ่งดีที่ผมแนะนำ ทำไมผมถึงแนะนำครับที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดก่อนวันชก 2 วัน 3 วัน แล้วก็มีราคาเรท ก่อนงานชั่งน้ำหนัก ราคาเรทหลังงานชั่งน้ำหนัก ราคาสดๆจากขอบเวที บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 พร้อมที่จะคำแนะนำแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับราคา100 ละบาท 200 ละบาท เปิดให้เราได้ออกตัวบังทุน ใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แล้วก็แฟนคลับจะเป็นพี่น้องร่วมใจคานะครับ ครอบครัว SPK24 ที่ตรงนี้ก็จะมีฟอร์มการชกมีน้ำหนักมวยมีราคาเรท มีราคาสดๆจากขอบเวที มีมวยรักมวยชอบจากเกจิ อาจารย์หลายๆท่านทั้งหมดบริการฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย อยากเป็นพี่น้องร่วมใจคานี้ก็บันทึกเบอร์ผมนะครับ 093 0050480 ขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าเปียกเป็นพี่น้องร่วมชายคา SPK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านครับณเวลานี้มีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ 2,700 กว่าท่านนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นสิงห์ดำสูงยาวเข่าแหลมหน้าเสือดีปอดใหญ่ปลายแรงส่วนเพชรอนันต์เสียเปรียบรูปร่าง น้ำหนักมาขาด แต่ว่าฝีมือดีฉลาดรวดเร็ว คู่นี้เรทเปิดมาสิงห์ดำเป็นต่อหน้ารองเป็นติดในรายการครับเพชรอนันต์ฝีมือดีอาวุธหลากหลายถึงจะตัวเล็ก แต่ว่ามีความแกร่งมีความรวดเร็วมีความฉลาดมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อสูงด้วย พลิกมาเป็นต่อแล้วก็ตัวบางทุนเราและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยครับเปิดหัวมารองเป็นทีเด็ดในรายการครับเพชรอนันต์ทอพาน47คู่ที่2ครับรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองซ้อมทีเด็ด 99 กับเฮียทีสูงยาวเข่าแหลมแต่ว่าเมื่อเช้าน้ำหนักมาขาด เจอกับขจรศักดิ์ในประเภทเข่าในแข็งแกร่งนอกได้ในดีเช่นเดียวกัน แต่ผมก็ยังชอบไปที่ความสูงใหญ่หน้าเสือเฮียทีวันนี้น่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ที่ว่างคชสิทธิ์หรือเจ้าหยกทองปิ่นสินใจ ตัวนี้กระดูกดีเขาเกมต่อยมา100 กว่าไฟแล้วนะครับกลับมาช่วงหลังร่างกายเริ่มดีเก๋ากว่าวันนี้ตอมหนักปอนด์หนึ่งให้กับเพชรประศักดิ์สสละชีพเพชรประศักดิ์สโสพิษเพชรประศักดิ์นี่เขาในเหนียวหนึบ รูปร่างดีหน้าเสือดีแต่ว่ากระดูกเป็นรองคู่นี้ผมให้เป็นที่เด็ดนะครับไปที่โคชสิทธิ์ท่าแท้ยาสัตว์วันนี้ดีกว่า น่าจะครองแชมป์ได้สำเร็จและปิดท้ายรายการโดยเพชรเมืองดาบเพชรภูมิมวยไทยวันนี้ ดีกว่าจะชนะเพชรจากดาว ดาวเด่นมวยไทยสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้ครับเปิดหัวมาเป็นทีเด็ด ลงทุนรองไปที่เพชรอนันต์และมวยต่อวันนี้ชอบไปที่โคชสิทธิ์ มวยรองวันนี้รองไปที่เพชรอนันต์ทอพาน47มวยต่อต่อไปที่โคชสิทธิ์ คู่ที่2ชอบไปที่รักดินแดงเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบางทุนและปิดท้ายรายการด้วยเพชรเมืองดาบประชามหนักมาขาดแต่ว่ายังไม่เสียหายนะครับ ขอบคุณสำหรับความใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ